ผู้หญิงบางคนไม่ได้สวยที่สุดในห้อง แต่กลับเป็นคนที่ผู้ชายทุกคนหันมามองซ้ำ ไม่ใช่เพราะใบหน้า แต่เพราะเธอมีบางอย่าง ที่ดึงดูดอย่างอธิบายไม่ถูก เสน่ห์ของผู้หญิงไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่มันคือพลังบางอย่างที่ออกมาจากข้างใน จากความมั่นใจ ความสงบและท่าทีที่มีคลาส ผู้หญิงแบบนี้ไม่ต้องพยายามทำให้ใครหลง เพราะทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เป็นธรรมชาติแต่มีแรงดึงดูด เธอมีแววตาที่อ่อนโยนแต่เด็ดขาด เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มแต่มั่นใจ และเธอรู้ดีว่า ความน่าสนใจสำคัญกว่าความสวยชั่วคราว เสน่ห์ของผู้หญิงที่ผู้ชายหลงหนักมาก คือความเป็นตัวของตัวเองในแบบที่ไม่ต้องอธิบาย คือพลังที่อยู่ในท่าทีการฟังและการเข้าใจ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จัก 3 เสน่ห์ของผู้หญิงที่ผู้ชายหลงหนักมาก เสน่ห์ที่ไม่ต้องแต่งเติม แต่เกิดจากภายใน เสน่ห์ที่ทำให้เขารู้สึกว่า อยากอยู่ใกล้ อยากรู้จักและไม่อยากปล่อยมือ ข้อที่ 1 เสน่ห์ของผู้หญิงที่สงบ แต่น่าค้นหา ผู้หญิงที่ทำให้ผู้ชายหลงหนัก ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวหวือหวา หรือพูดเก่งจนสะดุดใจ บางคนแค่นิ่งยิ้มบางๆและพูดน้อย แต่กลับดึงดูดได้อย่างประหลาด เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงของผู้หญิง ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เธอโชว์ แต่มันอยู่ที่ สิ่งที่เธอไม่จำเป็นต้องพูดแต่ทำให้คนรู้สึกได้ ผู้ชายจะหลงผู้หญิงแบบนี้ เพราะเธอสงบแต่มีพลัง เธอไม่พยายามเป็นที่สนใจ แต่กลับเป็นคนที่คนอยากเข้าใกล้โดยอัตโนมัติ ในทางจิตวิทยา เราเรียกพลังนี้ว่า quiet confidence ความมั่นใจที่ไม่ต้องพูดออกมา ผู้หญิงแบบนี้ มีความมั่นใจในตัวเองโดยไม่ต้องประกาศ เธอไม่ต้องโชว์ว่าเก่ง ไม่ต้องอธิบายว่าเธอดี แต่ทุกท่าทีของเธอพูดแทนหมดแล้ว เวลาเธอฟังใครพูด เธอจะฟังด้วยตาและหัวใจ ไม่แทรกไม่ตัดสิน และนั่นคือสิ่งที่ผู้ชายตกหลุมรักโดยไม่รู้ตัว เพราะในโลกที่ทุกคนพยายามพูดให้ดังกว่า ผู้หญิงที่ฟังอย่างสงบ จะกลายเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในห้อง เธอมีพลังบางอย่างในความนิ่ง รอยยิ้มของเธอไม่ได้มีไว้โปรยเสน่ห์ แต่มันคือรอยยิ้มที่อ่อนโยนแต่มีขอบเขต ผู้ชายจะรู้ได้ทันทีว่าเธอไม่ใช่คนอ่อนไหวให้ใครง่ายๆ แต่ถ้าใครได้เข้าใกล้ จะรู้ว่าเธออบอุ่นลึกและจริงใจ เสน่ห์ของผู้หญิงสงบ คือเธอไม่ต้องพยายามให้ใครหลง แต่ยิ่งเธออยู่เงียบๆ คนกลับอยากรู้จักเธอมากขึ้น อยากเข้าใจ อยากเป็นคนที่เธอยอมเปิดใจให้ เพราะเธอมีบางอย่างที่หาไม่ได้จากภายนอก ความน่าค้นหาในแววตาและความนุ่มนวลในพลัง ผู้ชายอาจมองเห็นผู้หญิงสวยหลายคนในชีวิต แต่คนที่เขาจำได้เสมอ คือผู้หญิงที่สงบ แต่ทำให้เขารู้สึกสบายใจเมื่ออยู่ใกล้ ผู้หญิงแบบนี้มีออร่าธรรมชาติ เธอไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องอวดชีวิต แต่คนอยู่ใกล้จะรู้สึกว่าเธอมั่นคงและปลอดภัย เหมือนอยู่กับผู้หญิงที่รู้จักคุณค่าของตัวเอง และไม่ต้องการการยืนยันจากใคร เพราะสุดท้าย ความสวยอาจทำให้ผู้ชายมอง แต่ความสงบ จะทำให้เขาหยุดมองและอยากอยู่ข้างๆ และนี่คือเสน่ห์ข้อแรก ของผู้หญิงที่ผู้ชายหลงหนักที่สุด เธอไม่ต้องทำให้โลกตื่นเต้น แค่เธอสงบจากข้างใน โลกก็จะสงบตามเธอเสมอ ข้อที่สอง เสน่ห์ของผู้หญิงที่พูดนุ่มนวลแต่มีพลังในทุกคำ คำพูดของผู้หญิง เป็นเหมือนกลิ่นหอมที่ไม่เห็นด้วยตา แต่มันติดอยู่ในความทรงจำของคนฟังเสมอ ผู้หญิงที่ผู้ชายหลงหนักไม่ใช่คนที่พูดเก่งที่สุด แต่คือคนที่พูดด้วยความเข้าใจและความอบอุ่น เธอรู้ว่าคำพูดไม่ต้องเยอะ แค่ต้องมีเจตนาดีและมีน้ำหนัก เสียงของเธอไม่ต้องหวานจัด แต่นุ่มพอให้ใจอีกฝ่ายรู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้ยิน เธอไม่ใช่คนที่พูดให้ใครรู้สึกผิด แต่พูดให้คนรู้สึกอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ผู้หญิงแบบนี้จะไม่พูดตัดพ้อไม่พูดประชด เธอไม่ใช้คำพูดเป็นอาวุธ แต่ใช้คำพูดเป็นสะพาน ที่เชื่อมใจคนสองคนเข้าหากัน จิตวิทยาการสื่อสารบอกว่า น้ำเสียงที่นุ่มนวลแต่มั่นคง จะส่งสัญญาณ ให้สมองอีกฝ่ายรู้สึกปลอดภัยและไว้ใจได้ และเมื่อผู้ชายรู้สึกปลอดภัยกับผู้หญิงคนหนึ่ง เขาจะเปิดใจให้เธอมากกว่าคนอื่นโดยอัตโนมัติ เธอไม่พูดเสียงดังเวลาโกรธ เธอไม่พูดประชดเวลาเสียใจ แต่เลือกจะพูดเมื่อใจสงบ เพราะเธอรู้ว่าคำพูดตอนโกรธมาก็ทำลายสิ่งสวยงามที่สุดเสมอ เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่พูดเพราะอยากชนะ แต่พูดเพราะอยากเข้าใจและให้เข้าใจ คำพูดของเธอมีพลัง เพราะมันออกมาจากใจที่ไม่ต้องแข่งขันกับใคร เวลาเธอให้คำแนะนำ เธอพูดด้วยความเคารพ ไม่สั่งไม่บังคับ แต่ใช้ถ้อยคำที่เรียบง่าย เช่น ฉันเข้าใจนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว หรือแม้แต่คำว่าไม่เป็นไรที่ออกจากปากเธอ ก็ทำให้ใครหลายคน รู้สึกเหมือนได้รับการปลอบโยนทั้งหัวใจ ผู้หญิงแบบนี้มีเสน่ห์ เพราะเธอพูดด้วยเจตนาดี เธอไม่ได้พูดเพื่อทำให้ใครประทับใจ แต่พูดเพื่อทำให้บรรยากาศรอบตัวดีขึ้น เธอรู้ว่าคำพูดคือเครื่องแต่งตัวของจิตใจ ดังนั้น เธอจึงเลือกแต่งคำด้วยความอ่อนโยน ไม่ใช่เพื่อให้ดูดี แต่เพื่อให้คนที่ฟังรู้สึกดี และในความสัมพันธ์ ผู้ชายจะหลงผู้หญิงแบบนี้อย่างถอนตัวไม่ขึ้น เพราะเธอทำให้เขารู้สึกสบายใจในความเงียบ และอบอุ่นในทุกคำพูด ไม่ว่าผู้ชายจะเจอวันที่หนักแค่ไหน เพียงแค่ได้ยินเสียงเธอ หรือประโยคง่ายๆจากเธอ ใจเขาจะสงบลงทันที เพราะผู้หญิงที่พูดด้วยความเข้าใจ ไม่เพียงแต่มีเสน่ห์ แต่ยังเยียวยาได้ โดยที่ไม่ต้องแตะต้องเลยด้วยซ้ำ ข้อที่ 3 เสน่ห์ของผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเอง ไม่ต้องอวดแต่ทุกคนมองเห็น ผู้หญิงที่ผู้ชายหลงมากที่สุด ไม่ใช่คนที่สวยที่สุดในห้อง แต่คือคนที่ดูเหมือนเธอรู้ว่าเธอเป็นใคร เธอไม่ต้องเสียงดังเพื่อให้คนฟัง ไม่ต้องอวดเก่งเพื่อให้ใครยอมรับ และไม่ต้องแสดงออกเพื่อให้โลกเห็นว่าเธอมีค่า เพราะเธอรู้ว่า คุณค่าไม่ได้มาจากสายตาคนอื่น แต่มาจากหัวใจที่เชื่อในตัวเอง ผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองมีเสน่ห์แบบแปลก ไม่ต้องแต่งเยอะไม่ต้องพยายาม แต่มีพลังที่ใครๆก็รับรู้ได้ทันทีที่เธอเดินเข้ามา ในจิตวิทยาความสัมพันธ์ ผู้ชายมักหลงผู้หญิงที่มีความมั่นใจเงียบๆ เพราะผู้หญิงแบบนี้ มักมีออร่าของความสงบและความแน่วแน่ เธอไม่ไล่ตามใคร ไม่หึงหวงอย่างไม่มีเหตุผล และไม่กลัวการอยู่คนเดียว เธอรู้ว่าถ้าใครจะอยู่ก็เพราะเขาเลือกจะอยู่ ไม่ใช่เพราะเธอรั้งไว้ เสน่ห์ของผู้หญิงแบบนี้อยู่ที่พลังความพอดี เธออ่อนโยนได้โดยไม่อ่อนแอ เด็ดเดี่ยวได้โดยไม่แข็งกร้าว และกล้าได้ โดยไม่ต้องเบียดใครออกจากเส้นทางของเธอ เวลาเธอรักเธอรักเต็มที่ แต่ถ้าวันหนึ่งต้องจากลา เธอก็ยืนขึ้นได้ด้วยตัวเอง ไม่ร้องขอไม่โทษใคร เพราะเธอรู้ว่า การสูญเสียบางอย่างคือการได้ตัวเองกลับคืนมา เธอไม่ใช้ชีวิตเพื่อแข่งขัน แต่ใช้ชีวิตเพื่อเติบโต ไม่ใช่เพื่อให้คนมองเห็น แต่เพื่อให้ตัวเองเห็นค่าในตัวเองมากขึ้น ผู้หญิงที่มั่นใจในตัวเองจึงดูแพงโดยไม่ต้องแต่ง ดูน่าสนใจโดยไม่ต้องอวด เพราะทุกการกระทำของเธอ มีกลิ่นของความมั่นใจที่สงบ เธอรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และไม่ต้องการอะไร เธอมีเป้าหมายในชีวิต มีความชัดเจนในความสัมพันธ์ และที่สำคัญที่สุด เธอรักตัวเองในแบบที่ไม่ทำร้ายใคร ผู้ชายหลงผู้หญิงแบบนี้ เพราะเธอให้ความรู้สึกว่า อยู่กับเธอแล้วเขาไม่ต้องพยายามเป็นใครเลย เธอไม่ควบคุมไม่จู้จี้ แต่มีพลังบางอย่าง ที่ทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีกว่านี้ เพื่อให้คู่ควรกับเธอ เพราะเธอไม่ใช่ผู้หญิงที่เรียกร้องความรัก แต่คือผู้หญิงที่ให้ความรัก โดยไม่สูญเสียศักดิ์ศรีของตัวเอง และนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้ผู้ชายหลงหนักมาก ไม่ใช่เพราะเธอทำให้เขาตื่นเต้น แต่เพราะเธอทำให้เขารู้สึกสงบ อุ่นใจและเคารพเธออย่างลึกซึ้ง ผู้หญิงบางคนไม่ต้องพยายามเลย แต่กลับมีแรงดึงดูดที่ใครๆก็ลืมไม่ลง เพราะเสน่ห์ของเธอ ไม่ได้อยู่ที่หน้าตาหรือเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ แต่อยู่ที่พลังในตัวเธอ พลังที่สงบ มั่นใจ และเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เธอไม่ต้องพูดเยอะ เพราะทุกท่าทีของเธอพูดแทนหมดแล้ว เธอสงบแต่น่าค้นหา พูดนุ่มนวลแต่มีพลัง และมั่นใจในแบบที่ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ผู้ชายหลงผู้หญิงแบบนี้ ไม่ใช่เพราะเธอทำให้เขาตื่นเต้น แต่เพราะเธอทำให้เขาสงบในใจ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย เธอคือความสบายใจที่เขาอยากกลับมาหาเสมอ ผู้หญิงที่มีเสน่ห์จริง ๆ รู้ว่า การเป็นตัวเองคือสิ่งที่ดึงดูดที่สุด เธอไม่แกล้งทำตัวอ่อนแอ เพื่อให้คนอยากปกป้อง ไม่ต้องทำตัววุ่นวาย เพื่อให้ใครสนใจ แต่เธอใช้พลังแห่งความนิ่ง ความอ่อนโยนและความมั่นใจทำให้ทุกคนที่อยู่ใกล้รู้สึกดีโดยไม่รู้ตัว เธอไม่ต้องวิ่งตามความรัก เพราะเธอรู้ว่าคนที่ใช่จะเดินมาหาเอง ไม่ต้องแข่งขันกับใคร เพราะเธอรู้ว่าความรักไม่ใช่เกม แต่คือความเข้าใจ และสิ่งที่ทำให้เธอน่าหลงใหลที่สุด ไม่ใช่เพราะเธอสวยหรือพูดดี แต่เพราะเธอมีสมดุลในหัวใจ ระหว่างความเข้มแข็งกับความอ่อนโยน ระหว่างความรักกับการรู้คุณค่าในตัวเอง ผู้หญิงแบบนี้ ไม่ได้ต้องการให้ใครมาหลงเธอ แต่ใครที่ได้พบเจอเธอ มักจะหลงโดยไม่รู้ตัว เพราะเธอคือผู้หญิงที่ทั้งสงบและทรงพลัง ทั้งอบอุ่นและเด็ดขาด ทั้งจริงใจและมีชั้นเชิง เสน่ห์ของผู้หญิงที่แท้จริง จึงไม่ใช่สิ่งที่สร้าง แต่มันคือสิ่งที่เธอเป็นอยู่แล้ว เพียงแต่เมื่อเธอเริ่มยอมรับตัวเอง เสน่ห์นั้นก็จะเปล่งออกมาโดยไม่ต้องพยายามเลย เพราะสุดท้าย ผู้ชายอาจมองผู้หญิงมากมายผ่านสายตา แต่มีเพียงไม่กี่คนที่เขาจำได้ด้วยหัวใจ และผู้หญิงคนนั้น มักเป็นคนที่สงบ อ่อนโยนและมั่นใจในตัวเอง ผู้หญิงที่รู้คุณค่า และเป็นตัวเองอย่างสวยงามที่สุด